วันนี้เรามาทำ เดินท่อน้ำหยดนะครับในนาข้าว นี่ก็เป็นการ ทำนาอีกรูปแบบหนึ่งเขาเรียกว่านาน้ำหยด กำลังเดินท่อนะครับ ข้าวก็ เราไม่มีแหล่งน้ำ ชลประทาน มีแต่ความแห้งแล้งครับภาคอีสานของเรา นี่เป็นงานทดลองนะครับ ทดลองว่าการทำนา ในพื้นที่แห้งแล้ง ไม่มีชลประทาน พื้นที่ทุรกันดารขนาดนี้นะครับว่าจะได้ผลหรือเปล่า ตอนนี้เรากำลังเดินท่อน้ำหยด ปกติอันนี้คือแนวทางของท่านดอกเตอร์เกิก ดอกเตอร์เกิกท่านบอกให้ เดินเทปน้ำพุ่ง แต่ น้ำเรามันค่อนข้างเบา ก็เลยทำได้เพียงน้ำหยด ข้าวกำลังขาดน้ำ แต่ ก็ต้องลองนะครับไม่ลองไม่รู้ เราต้องลอง ต้องทดสอบ แปลงนี้ก็ไม่เยอะนะครับประมาณห้าไร่ นี่เป็นข้าวเหนียว ซี พี แปดแปดแปด ถือว่าทนนะครับทนมาก น้ำเราก็หมดแล้วดินแห้งแล้ว ต้องเดินท่อน้ำหยดช่วย เพื่อที่จะบรรเทา ความแห้ง ข้าวนะครับ โดยปกติ ข้าวจะไม่ชอบน้ำมากเท่าไหร่ ข้าวบาง อยู่ตามขอบสระอยู่ตามคันนา ก็ไม่มีน้ำนะครับแต่ก็ ออกรวงให้ผลผลิตได้เหมือนกัน อันนี้เราก็จะทดสอบโดย ใช้น้ำหยดนะครับ ใช้น้ำหยดเพื่อที่จะ ให้ข้าว ได้ชุ่มชื้น เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับข้าว ถ้าข้าวมีความชุ่มชื้นแล้ว ดูสิครับว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า บางครั้งเราก็ไม่ต้องไปตัดสินใจว่ามันจะได้หรือไม่ได้ เราต้องทดลองครับ การไปดวงจันทร์การไปดาวอังคาร มันก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างยากแต่เขาก็ทำสำเร็จมาแล้วครับ การปลูกพืชในทะเลทราย ครับหลายประเทศก็ทำมาได้แล้วสำเร็จแล้ว สามารถส่งพืชพืชผลทางการเกษตรไปขาย ยังพื้นที่ต่างๆได้ เพราะความพยายามครับ แต่สิ่งนี้คือพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ เป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งทุรกันดาร แต่ถามว่า มันมีโอกาสไหม โอกาสมันมีเสมอครับ ถึงจะแห้งแล้งขนาดไหนถึงจะทุรกันดารขนาดไหนมันก็มีโอกาส ขอเพียงอย่างเดียวคือ ไม่ถอดใจ สิ่งสำคัญคือใจนะครับถ้าใจคุณไม่สู้ทุกอย่างจบ แม้จะหนักหรือเบา ก็ไปไม่ได้ไม่สำเร็จ แต่ถ้าใจสู้ขึ้นมา ทุกอย่างก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับ อันนี้ให้กำลังใจตัวเองนะครับ สวัสดีครับ